คนอ้วนไหมเมียมคนเนี้ย
คนเดิมไหมเหรอ คนเดิมไหม
ดูครับ เดินตีริมอ่างเก็บน้ำนะครับลงเข้าไปแล้ว เดี๋ยวต่อเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับมาพบกับผมณพลนะครับจากค่ายพลลัวนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเหยื่อไม้ตัวใหม่นะครับ เป็นงานแนะนำตัวพิเศษนะครับนี่ ส่ายไทเทเนียมนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อส่ายไทเทเนียมก็คือนะครับเป็นเหยื่อไม้นะครับ ทรงนะครับเป็นทรงประมาณนี้นะครับนะก็จะปากจะเป็นปาก ป๊อปนะครับปากป๊อปวงรีนะครับเวลาวิ่งในน้ำก็จะสายประมาณนี้นะครับนี่ ส่วนสายประมาณนี้นะครับแล้วก็ปากก็จะเป็นวงรีนะครับแล้วก็จะเว้าเข้าไปข้างในนะครับทำให้มีเสียงนะวักน้ำนะครับ วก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 อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับตัวเบ็ดก็เป็นตัวเบ็ด 1O นะครับ ตัวเบ็ด 1O พิเศษนะครับทำมานะครับตัวเบ็ดจะใหญ่กว่า 1O ปกติทั่วไปนะครับทำให้การวัดปลาติดง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ใหญ่ขนาดถึงกับ 2O อะไรประมาณนี้ไม่เท่านะครับ ตัวเบ็ดก็จะเป็นตัวเบ็ดสีไทเทเนียมนะครับไม่ลอกนะครับตัวนี้ <laughs> ก็จะประมาณคงประมาณนี้ไว้เลยนะครับขนาดตัวเหยื่อก็ประมาณ 3.8 เซนถึง 3.8 ถึงจากนี้นะครับวัดประมาณ 3.8 นะครับมีเลือก5สีนะครับสีแดงไทเทเนียมเขียวไทเทเนียมม่วงไทเทเนียมน้ำเงินไทเทเนียมแล้วก็ดำไทเทเนียมนะครับมีเลือก5สีนะครับวันนี้ผมก็จะมาใช้กับหมายเป็นหมายอ่างเก็บน้ำนะครับเป็นท้ายอ่างประมาณนี้ครับเดินเข้ามานะครับตีประมาณท้ายอ่างนะครับก็หมายประมาณนี้นะครับ น้ำกำลังเริ่ม ลดลงนะครับผมก็จะมา test เหยื่อกบใหม่นะครับโอเคครับไปชมเสียงกันนะครับว่า action เป็นยังไงเดี๋ยวไปดู action กันก่อนนะครับว่าลากช้าลากไวเป็นยังไงนะครับไป เริ่มแรกผมจะตีลากช้าให้ดูก่อนนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เหยื่อตัวนี้ขึ้นน้ำไวมากนะครับตีไปปุ๊บกอขึ้นน้ำเลยครับ นี่ครับจะมีเสียงบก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 เลยนะครับ นี่ลากช้าๆนะครับ และครั้งนี้ผมจะตีให้น้าๆดูนะครับ ว่าเราตีไปสมมุติเราตีไปปุ๊บแล้วสายเราฟู่อย่างเงี้ยหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะสามารถลากกลับมาให้มันขึ้นน้ำเร็วได้หรือเปล่านะครับ ดูนะครับ เนี่ยผมตีไปแล้ว คือทิ้งไว้เลยนะครับทิ้งไว้เลยนะครับ ผมคิดว่า สมมติว่าเราสายฟู่นะครับ แล้วก็อยู่ๆเราก็หมุนนะครับจะมาดูกันว่าจะขึ้นน้ำไหวหรือเปล่านี่ครับ หมุนไม่กี่รอบนะครับเหยื่อขึ้นน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ โอเค ไปชมคลิปครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลากี่ตัวนะครับกับหมายนี้ พี่ไม่ได้เมียใหม่วะ
ใช่เหรอ
คนอ้วนไหมเมียคนเนี้ย
คนเดิมไหมเหรอ ใช่ติดตะข่ายเหรอ
กูติดตะข่ายวะ ดูนี่ขอทั้งตะข่ายแหละ กูจะเอาปลาช่อน
ดังกึดเลยวะเมื่อกี้
ตะข่ายใครไม่รู้อะ
อุ๊ย
ไฟ โอ้ใหญ่นะผมนะ เดินตีริมอ่างนะครับ
ใช้ได้เลย
ใช้เป็นสายนะครับกับสายปรับ สายป๊อปนะ โอ้ใหญ่เมื่อกี้มันดึงเข้าไปตะข่ายนะครับก็กระชากมาทั้งตะข่ายเลยครับ
ตะข่ายติดปาก
โดนของใหญ่เลยนี่สายป๊อปนะครับ โอ้ย เหยื่อสายป๊อปก็เป็นสายเสียงเล้าๆแล้วก็จะมีเสียงบ๊อกบ๊อกบ๊อกน้ำแต่ไม่แรงมากเหมือนป๊อปตัวใหญ่นะครับจะเรียกปลาดีมากครับงานปลาช่อนนะครับ มีดีกว่ากบไม้ครับมีดีกว่ากบสายธรรมดาครับจะมีเสียงบล็อกน้ำด้วยนะครับ นี่ครับเรียกปลาดีครับเป็นงาน เป็นหมายเป็น ริมอ่างเก็บน้ำครับเนี่ย ดูครับ เดินตีริมอ่างเก็บน้ำนะครับโดนเข้าไปแล้ว เดี๋ยวฝากด้วยครับสายปักป๊อปจากค่ายพลลัว ตัดแล้วสับเลยครับ สายไทเทเนียมนะครับ ตัวใหม่จากค่ายพลลัว โอ้ย โดนแล้วครับ นี่ กัดเข้าไปเต็มเงี้ยงเลย สายไทเทเนียมนะครับเป็นงาน นะครับเป็นงานไม้นะครับกบสายนะครับ ตีไปสายเหลาๆเลยนะครับเขียนฝากด้วยครับสายไทเทเนียมจากค่ายพลลัว กัดปุ๊บนี่ งานช่อนนะครับ บอกแล้ว มีไว้ล่าช่อนนะครับ ผมไม้ตัวใหม่นะครับจากค่ายพลลัวนะครับสายป๊อปจิ๋วนะครับ สายเราเหลามีเสียงบกน้ำเบาๆนะครับบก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 เนี่ยเบาๆนะครับเล่นได้หลาย action ครับเนี่ยกัดปุ๊บสับปั๊บเลยนะครับ กัดปุ๊บสับได้เลยนะครับนี่มีตัวโดนแน่นอนครับขนาดเท่านี้ยัง โอเคเลยครับน้ำก็เริ่มลงเยอะๆแล้วครับ เวลากัดแล้วสงสัยก็จะลำบากหน่อยก็เปลี่ยนเป็นกบไม้นะครับกัดแล้วก็สับได้เลยนะครับเอาตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวฝากเลยครับ ทำไมไม่กัดวะตรงนั้นมันมีตัวใหญ่อยู่ โอ้ เยอะ test ป๊อปตัวใหม่นะครับ 3.5 เซนโอ้โห บอกเลยเบ็ดคมมากนะครับตัวเบ็ดเป็นตัวเบ็ดไทเทนะครับ บอกเลยตัวเบ็ดคมมากเนี่ยทะลุออกมานี่เลยครับ เคฟฝากด้วยครับป๊อปตัวใหม่ สายเล้าๆนะครับตัวเล็กนะครับงานปลาช่อนนะครับเคฟฝากด้วยครับ